ครับวันนี้อยู่กับช่อง Tonkla player อีกแล้วนะครับ Tonkla player วันนี้เราจะมาสร้างบ้านหรูหราหรูหราอลังการงานสร้างนะครับ มาสร้างกันเลย ประมาณนี้ แบบนี้ แล้วเราจะอันนี้เป็นเสาก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ แป๊บ เราเลือกอันนี้ไปด้วย เราจะต่อเป็นแบบนี้ แป๊บผิด แบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 8แบบนี้ เราก็วางแบบนี้ไป แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นร่องสวยๆเลย แล้วเราก็ ทุบตรงนี้ไป อุ้ยทุบผิด แบบ บล็อกดินก่อนนะครับ ลืมมาอย่างหนึ่งบล็อกดิน แล้ววางไปตรงนี้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้ บ้านเราจะเอาเนะ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ตรงนี้เราก็จะสร้างเป็นแบบเหมือนนี้เหมือนกัน เป็นแบบนี้ ให้กระจกแบบนี้ดี กว่า ให้แบบนี้นะครับ กระจกขาว แบบนี้ นี้นะ เราเอากระจกเป็นแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ไปแล้วกัน แบบนี้นะครับ ผิดเฉย แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเลย วาง ข้างบนเราจะเอาเป็นแบบ มีน้ำตกนะ ประมาณนี้เห็นไหม แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ วางสักประมาณ2บล็อกให้น้ำมันไหล แล้วเราก็ แบบนี้เอาน้ำเตรียมน้ำเลย แบบหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ เราก็เทน้ำลงไป น้ำลงมานี่เลย แป๊บนึงนะครับ มานี้ ทีนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราจะเอากระจกแค่ตรงนี้แล้วตรง อื่นเราค่อยวาง ค่อยแบบเป็นกระจกเหลี่ยม แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ อุ๊ยผิด โอ้ต่อบล็อก ผิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อย่างนี้ แล้วก็ต่อไปแบบนี้ ชั้นบนเราจะเอาเป็นแบบ สระน้ำดีกว่าครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ วางกระจกไปเลย ประมาณนี้ เป็นห้องยังไงดี เป็นแบบตรงนี้เป็นสระน้ำดีกว่าเล็กๆสระน้ำเล็กๆนะครับ เราว่าสระน้ำใหญ่นิดนึงดีกว่า แบบนี้ปล่อยน้ำเลย เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ เจ็บ แบบนี้ อุ๊ยปึ๊บ นี้ แบบนี้ไปนะครับ ตรงนี้เป็นชมที่ชมวิว ตรงนี้ ค่อยทำตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะทำกระจกนิดหน่อย เพราะเป็นประตู แป๊บ หนึ่ง แป๊บหนึ่งนั้นเนี่ย ตรงนี้ น้ำไป แบบนี้ แล้วก็เว้นร่องประตูไว้บ้าง แบบนี้ แบบนี้ดีเหรอ แบบนี้แล้วก็วงประตูไป ก็แบบ นี้แล้วก็ ติดกระจกเป็นแค่หนึ่ง กระจกประมาณนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำบันไดขึ้นไป เป็นบันไดแบบปีนนะ เราไม่เอาบันไดแบบนั้นหรอก แบบนี้เราจะทำ พื้นแบบเป็นแบบพื้นหรูหราสีขาวนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ เหมือนพื้นคอนกรีตมากเลย โอ้สว่างแล้ว ลืมตัวด้วย เราจะ ทำต้นไม้ เป็นแบบ นี้ได้ไหม เป็นแบบนี้ เอาอันไหนดี แบบนี้ โอเค นี้นะครับ อันนี้บ้านเรารักธรรมชาติ ทีละบล็อกต้นไม้รอบๆบ้าน หนึ่งต้น สองต้น สามต้นเป็นเกาะแบบนี้ นี่สวยไหม อุ้ยผิด ยังไม่ได้เต็มแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ เอาไหม แบบนี้ แบบนี้ ไม่เอาแบบนี้กว่า เป็นแบบนี้ด้วย กระจกเดินเข้าไป จะมีแบบนี้ แล้วตรงนี้จะมีประตูตรงนี้ ตรงนี้น่าเป็นบล็อก ให้กระจกมันเชื่อมต่อกัน สวย เอาแบบนี้ แบบนี้แหละครับ แบบนี้ สุนากา แบบนี้นะครับ แล้วประตูเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ เราทำห้องนอนกันดีกว่า ประมาณนี้ไหม แบบนี้แหละได้วิวด้วย แบบนี้ประตู เป็นแบบนี้นะครับ ไม่เอา แบบนี้ดีกว่า แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องกินข้าว ตรงนี้ ให้ตรงนี้เป็นห้องอ่านหนังสือดีกว่าไหม ได้นะ ห้องอ่านหนังสือ ได้ครับ ห้องอ่านหนังสือตรงนี้ แล้วเอาหนังสือก่อน แบบนี้ แบบนี้นะครับ เราเดี๋ยวไปทำห้องน้ำ นี่ห้องน้ำดีไหม ไม่เอานี้ เป็นห้องนั่งเล่นดีกว่า นั่งเล่น เอาไว้นั่งเล่น แบบนี้ หนังสือได้สองที่ตรงนี้ด้วย ข้างบนก็จะเป็นสระน้ำ ทำห้อง ตกแต่งกันเลยดีกว่า ประมาณนี้ ไฟ แบบนี้นะครับ จะปุ่มดีไหม ปุ่มเหยียบเอา แบบนี้ดีกว่า ปุ่มเหยียบ ใครเคยทำแบบนี้บ้าง แบบนี้ แป๊บหนึ่ง นี่เป็นไฟเลย ถ้าออกใช่ไหม จะเป็นอย่างนี้ เราก็ใช้แบบนี้ แล้วก็ ประมาณนี้บอก สองเตียงดีไหม หนึ่งเตียงตรงนี้ ประมาณนี้ โอเค จึ๊บ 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 ประมาณนี้ นี้ รอบๆ ตรงนั้นเดี๋ยวเราปักไฟไว้ดีกว่า ตรงนี้ดีไหม ประมาณนี้ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วขึ้นไปจะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้ เราใต้น้ำเราทำแบบนี้เลยนะ อย่างนี้ ใต้น้ำ แบบนี้ นี่ รอบๆเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นเลย อัพแล้วเราพาไปทัวร์ข้าง เป็นแบบนี้ นี่ ข้างใน นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ในบ้านของเรานี่เป็นรูปภาพไว้ดู ตรงนี้เป็น ห้องนั่งเล่น แล้วตรงนี้จะเป็นห้องนอน มีรูปภาพให้ดู ตรงนี้ก็เป็นห้องอ่านหนังสือ ข้างบนเป็นสระน้ำ นะครับ แบบนี้นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ